สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นบันทึกการเทรดประจำวันพุธที่ 10 เดือน 6 นะคะ กลางสัปดาห์แล้ว วันนี้เซ็ตก็ถือว่าพักตัวนะคะ เป็นวิ่งกรอบแคบๆ แค่ประมาณ 10 กว่าจุด บางคนอาจจะได้เทรดเก็งกำไรสั้นๆ ก็ยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีจังหวะเทรด อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้ดูกราฟวิเคราะห์กราฟไปนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราดูกราฟวิเคราะห์กราฟตอนที่เราไม่มีสถานะอะไรอยู่เนี่ย มันทำให้เราวิเคราะห์ได้ดีกว่า ไม่มี bias กับกราฟนะคะ เราก็อาจจะลองวางแผนว่าจังหวะนี้ถ้าเราจะเข้า short จะทำยังไง มองที่จุดไหน ถ้าเราจะเข้า long จะมองที่จุดไหน จุด TP จุด cut ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกราฟวันนี้กันนะคะ ว่าราคาเป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้เวลา 4:24 แล้วนะคะ มาดูกันนะคะ วันนี้ตลาดดูออก sideway sideway นะคะ Set 50 ตอนนี้อยู่ที่ 947 นะคะ บวกมานิดนึง แล้วก็ตัว future นะคะ อยู่ที่ 945.4 ค่ะ มี discount นิดหน่อยนะคะ ดูการวิ่งของราคาวันนี้ก็คือก้อนตรงนี้นะคะ เมื่อวานนี้ปิดเหมือนแบบอยู่แถวแถวแนวเส้น moving average ในอันนี้ time frame 60 นะคะ แล้วก็พอตอนเช้าเปิด gap มาหน่อยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไปไหนมากนะคะ แล้วก็วิ่งขึ้นลงขึ้นลงอยู่ประมาณ 10 กว่าจุดเท่านั้นค่ะ อันนี้อาจจะดูแบบเล็กๆหน่อยเพราะว่าแท่งมันคือ 1 ชั่วโมง เดี๋ยวลองย่อไปดูใน time frame เล็กหน่อยก็ได้นะคะ สัก 5 นาทีละกันค่ะ เนี่ยแต่จะเห็นว่าจากแท่ง day เห็นไหมคะว่ามันยังกรอบนิดๆ ดูในแท่ง day เนี่ยจะยิ่งเห็นว่ามันเล็กจังเลยนะคะ อยู่ในช่วงปลายๆของแท่งเมื่อวานนี้นะคะ อยู่โซนล่างของแท่งเมื่อวาน อันนี้เป็นกรอบของ 5 นาทีนะคะ 5 นาทีนะ ก็นี่ค่ะ มันเริ่มมาจากตรงนี้ ก็คือเปิดสูงกว่าราคาปิดของเมื่อวานค่ะ แล้วก็moving average จากที่เมื่อวานเราบอกใช่ไหมว่าใน 5 นาทีเนี่ยมันตัดลงแล้ว มันก็เลยเหมือนดึงราคาขึ้นมาก่อนนะคะ ราคามาพักแถวแถวเส้น moving average แต่ว่าเส้นใหญ่ 2 เส้นนี่ยังไม่ตัดกลับ ตอนนี้ราคามันยังผ่านไปไม่ได้นะคะ แล้วก็กลับมาลงมาใต้เส้น moving average ใหม่ อันนี้คือใน time frame 5 นาทีนะคะ เมื่อวานมันเลยดู ถ้าใครดูตอนช่วงเมื่อวานที่มันลงเนี่ย มันก็จะตึ้งตึ้งตึ้งลงมาหลายแท่งเลยนะคะ เป็นน้ำตกเลย มันก็เหมือนกับมีการลงและช่วงนี้ก็เป็นการพักตัว ถ้าอันนี้ดูใน time frame 5 นะคะ ก็ยังรอต่อไปช่วงนี้เหมือนอาจจะยังเป็น sideway ไปก่อน พักไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็มากลางสัปดาห์แล้ว วันแรกวันจันทร์แดงนิดนึงที่แนวต้านวันที่ 2 คือเมื่อวานนี้ ก็ตกลงมาแท่งยาวเลย วันนี้ก็เหมือนกับจะพักตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังเดี๋ยวพรุ่งนี้รอติดตามกันดู แต่ก่อนจะไปพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องดูวันนี้ก่อนนะคะว่าปิดที่ยังไงทรงไหนบ้างค่ะ เดี๋ยวย่อกลับมาก่อน อันนี้ 5 นาที ขอกลับไปที่เดิมนะคะ 60 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราก็รอกันไปนะคะ ถึงช่วงประมาณ 4 โมงครึ่งที่ตลาดปิดค่ะ เราก็ค่อยๆสังเกตดูกราฟกันไปเรื่อยๆนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นใน time frame 60 เนี่ย มันลงมาพักแถวๆเส้น moving average แล้ว ถ้าใครคิดจะรอ long และตรงนี้เป็น trade setup ก็อาจจะหาจังหวะ long ได้ตามเทรนอะไรแบบนี้นะคะ สมมุติเราเทรดว่าเอาดู time frame 60 เป็น time frame หลัก ก็อาจจะไป action ใน time frame เล็กที่ 5 นาที หรือ 15 นาทีอะไรแบบนี้ก็ได้อยู่นะคะ คือเราก็ยึดหาหลักยึด trade setup ของเรา แล้วก็อย่าลืมไปเขียนออกมานะคะ ให้มันเป็นตัวหนังสือออกมา มันจะช่วยทบทวนสิ่งที่เราคิดค่ะ การคิดอยู่ในหัวเนี่ยมันไม่เหมือนกับการที่เราเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือ เพราะว่าถ้าคุณยังไม่เคยเริ่มทำเลยเนี่ย ลองทำดูมันจะเห็นความแตกต่างแน่นอนนะคะ แล้วช่วงอาทิตย์นี้ก็มีได้ทำคลิปใหม่นะคะ เอามาอัดใหม่เกี่ยวกับเรื่องการแนะนำ tfex เบื้องต้น ซึ่งจริงๆ 2 คลิปนี้เนี่ยมันทำมาตั้งแต่ตอนที่ทำช่องแรกๆแล้วเลยนะคะ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีไมโครโฟน <laughs> พออัดไปเสร็จเสียงมันก็ก้อง เสียงมันไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลยจับมาทำใหม่ เพราะคิดว่านั้นมันเป็นหัวใจหลักของช่องเลย คือเราเทรด tfex ก็อยากจะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับ tfex ให้มันดีๆนะคะ ให้คนเข้าใจง่าย พยายามตั้งใจจะทำแบบนั้น ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่สนใจอยู่และยังไม่ได้เทรดเลย หรือว่าเทรดอยู่แล้ว ก็ฝากไปติดตามกันได้นะคะ คลิปแรกก็คือแนะนำ tfex เลยว่ามันคืออะไรสินค้าประเภทฟิวเจอร์ สินค้าอนุพันธ์เนี่ยมันคืออะไรบ้างนะคะ เราต้องทำความรู้จักกันก่อน แล้วก็ในเรื่องที่2ที่เมื่อวานเพิ่งอัพขึ้นไป เมื่อเช้าเพิ่งอัพขึ้นไป ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Money Management นะคะ การวางเงิน tfex เท่าไหร่ ซึ่งในนั้นเนี่ยมันเป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะทำให้เราเทรด tfex ได้สำเร็จ หลายๆคนเทรด tfex โดยยังไม่รู้ว่ามูลค่าของสัญญาที่เราเทรดเนี่ยที่เราบอกว่า1 contract 1 contract จริงๆเนี่ยเราเทรดอะไรอยู่ มูลค่าเต็มๆมันเท่าไหร่ ไอ้ระบบ margin ที่เขาบอกว่าวาง margin เนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมคะเราวางตอนนี้ระดับตอนนี้ 30,000 กว่าบาทต่อ1 con เราใช้ความเสี่ยงอยู่เท่าไหร่และ leverage มันเป็นยังไง เรื่องพวกนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ยังไงถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปก็ฝากไปดูกันได้นะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยว่ามันช่วยให้เข้าใจมากขึ้นไหม แต่คืออยากจะให้เข้าใจในเรื่อง money management จริงๆค่ะ การวางเงินมันสำคัญ เพราะว่ามันส่งผลกับการเทรดของเรานะคะ ส่งผลกับ mindset ของเราโดยตรง ในการเทรดเนี่ย MM มันก็เหมือนกับเป็นพลังชีวิตของเรา ยิ่งเราวางเงินไว้น้อย พลังชีวิตเราก็น้อยนะคะ ตอนนี้ก็ 4 โมงครึ่งพอดีเลยนะคะ ticker หยุดไปแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ตัว future ยังอยู่ที่ 947 ประมาณ 947 นะคะ โดยประมาณ แต่ว่าตัว Set 50 อยู่ที่ 948 นำไปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนช่วงท้ายตลาดอีกทีนึงนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไงในแท่ง day ตอนนี้มันเริ่มกลับมาเขียวแล้วนะ แท่ง day นะ แต่ยังไม่ confirm การปิดนะคะ ก็ต้องมาดูอีกทีนึงค่ะว่ามันจะปิดยังไงค่ะ อีกประมาณไม่ถึง 2 นาทีนะคะ ตลาด tfex ก็จะปิดแล้ว ตอนนี้ 4 โมง 54 ค่ะ เพิ่งจะ 54 ก็อีกนาทีเดียวละ แต่ตัว Set 50 Index ปิดไปแล้วนะคะ วันนี้บวกมาประมาณ 8 จุด ปิดไปที่ 950 นะคะ ก็ช่วง run off ที่ call market run off เนี่ย ตอนแรกมันอยู่ 948 ก็ขึ้นมา 2 จุดนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ ตัว Futures ก็อยู่ที่ 950 ค่ะ ประมาณเดียวกันเลยนะคะ ช่วงนี้ไม่มี discount ประมาณพอๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอมันปิดไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้ใน time frame 60 ก็อยู่เหนือเส้น moving average แต่ดูอยู่มันก็ยังน่าจะสั้นไปอ่ะ มันน่าจะถ้าสมมุติมันพักก็น่าจะพักเยอะกว่านี้นะคะ ในแท่ง day เนี่ยมีเขียวขึ้นมาแล้วค่ะ มันจะพักเท่านี้เหรอ ก็ต้องติดตามกันนะคะ มันเป็นไปได้ ถ้าที่สมมุติว่าถ้ามันจะหลอกอีกทีนึงนะคะ มันอาจจะขึ้นมาอีกทีนึงด้วยซ้ำค่ะ เราก็ต้องดู อ้าว 4 โมง 55 พอดีเลยนะคะ ตอนนี้ ticker หยุดวิ่งแล้ว ก็ปิดที่ 950.7 ค่ะ ตัว Index นะ ปิดที่ 950.03 ก็พอกันเลยนะคะ อันนี้นำไปนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ เท่ากับวันนี้ราคาก็จะออกเป็นแนว sideway พักตัวนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปมองในกราฟ week เนี่ย ก็จะเห็นว่าแท่งมันเป็นแท่งแดงเล็กๆ ตรงนี้ใช่ไหมคะ คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยขึ้นมาแรง แน่นอนต้องมีพักตัวบ้างอยู่แล้วนะคะ เมื่อวานไปดูคอมเมนต์ของท่านผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่า โอ้โห เจ๊งเลย ตลาดเปิดมาช่วงบ่ายลงไปแบบ 30 จุดอะไรอย่างนี้ อันนี้ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเราต้องมีการวางแผนไว้ก่อนอยู่แล้วว่า เห็นอยู่แล้วว่าตลาดมันเคลื่อนไหวมาแรงอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสที่จะพักตัวได้ แน่นอนนะคะ อย่างตอนนี้กราฟ week ที่ตะกี้เราเห็นน่ะ มันเป็นแท่งเล็กๆ มีสิทธิ์ที่จะลงได้อีกนะคะ ที่เราเห็นลงมาเนี่ยจะเห็นไหมคะ มันขึ้นมาต้องเยอะ ช่วงที่มันลงยังเพิ่งเท่านี้เองนะคะ กรอบสีเหลืองเนี่ยคือ week ที่แล้ว ตอนนี้ยังอยู่แค่โซนบนของ week ที่แล้วด้วยซ้ำ ก็ถึงลงแรงกว่านี้ก็ยังถือว่ายังเป็นการพักตัวอยู่นะคะ มันยังไม่ใช่ขาลงซะทีเดียว หรือมาถ้ามันขึ้นไปได้อีกเนี่ยในอาทิตย์นี้เลยนะก็ต้องถือว่ามันขึ้นได้แรงมากเวลาวางแผนก็อยากจะให้วางแผน ครอบคลุมให้หมดทุกสถานการณ์นะคะเอากระดาษมาเขียนเลยมันขึ้นเป็นยังไงเราจะทำอะไรกับตรงนั้น เราจะเอาหน้าเทรดนี้มาใช้ถ้ามันลงเราจะทำยังไงนะคะ เมื่อเราวางแผนกลยุทธ์ในการเทรดเหมือนเราจะไปเตรียมออกรบให้พร้อมรับมือกับศัตรูในทุกๆทางเนี่ย นั่นแหละค่ะจะเป็นหนทางที่ทำให้ mindset เราเตรียมพร้อมไม่ประมาทนะคะ แล้วก็เทรดได้สำเร็จได้ เหมือนอย่างเวลาที่มาวิเคราะห์กราฟให้ดูเนี่ยก็พยายามจะบอกทั้งสองด้านหมายถึงว่าวิเคราะห์เป็นตัวอย่างให้ดูว่าถ้าเรามองลงจะต้องมองที่แนวไหนมองขึ้นเราต้องวางแผนอะไรประมาณไหนบ้าง เพราะตรงนี้ไม่ได้อยากจะให้มองไปด้านเดียวนะคะคือเราอยากจะให้มองไปรอบทางแล้วแน่นอนในทุกๆทางเนี่ยมันมีคนที่มองทั้งขึ้นทั้งลงอยู่ไม่มีทางที่ทุกคนจะมองไปทางเดียวกันหมดนะคะ ฝึกดูกราฟฝึกวิเคราะห์โดยเฉพาะถ้ายิ่งตอนที่เราไม่มีสถานะอะไรเลยอยู่เนี่ย ยิ่งดีเลยค่ะเพราะว่าเราจะไม่มี bias นะคะ ถึงได้บอกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปหาจังหวะเข้าในทุกๆช็อตเหมือนมันเป็นการแบบออก long เสร็จต้องเข้า short เลย การที่เรารอหยุดเป็นรอเป็น ตรงนั้นเนี่ยเราได้อะไรมากกว่าที่เราคิดนะคะ ยังไงฝากลองไปทำดูนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูที่หน้าพอร์ตเรากันนะคะ ที่พอร์ตวันนี้ไม่มีการซื้อขายนะคะก็มีแค่การตั้งตัว short option ตั้งกันเอาไว้เหมือนเดิมนะคะไม่มีซื้ออะไรเพิ่มไม่มีขายอะไรออกไปค่ะ ในราคาของออปชันนะคะ Strike Price ของ ATM ยังอยู่ที่เดิมนะคะที่ระดับ 950 วันนี้จะเห็นว่าฝั่ง call จะดูเขียวนะคะแต่ฝั่ง put นี่ดูแดงเลยนะคะเห็นได้ชัดเลยแสดงว่าเขามองขึ้นกันหรือไงก็ต้องไปดูนะคะนี่ เขียวหมดเลยนะคะแต่ ITM ก็น่าจะเหมือนเดิมพวก Deep ITM ลึกๆเนี่ยไม่มีการซื้อขายเช่นเดิมนะคะ เช่นเดียวกันทางด้านฝั่ง put ทางขวามือตรงนี้นะคะก็แดงมาเลยตรงข้างบนนั้นมันคือ OTM นะคะไกลๆถูกๆไม่ถึง1จุดอย่างเงี้ย ตรงทางด้านลึกๆ ITM ก็เหมือนกันไม่มีนะคะ ก็ราคาออปชันประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าพอร์ตกันตรวจสุขภาพพอร์ตนะคะไม่ลืมตรวจสุขภาพพอร์ตตอนนี้เวลาตรงนี้เพิ่งจะ5โมงนิดๆด้วย เขาปรับทุกชั่วโมงนะคะก็ IM เพิ่งจะปรับไป ลดลงมาหน่อยนะคะเมื่อวานนี้ยังอยู่ที่ระดับประมาณ 70,000 ก็แสดงว่าตอนนี้อยู่ที่ระดับน่าจะประมาณนี้นะก็ถือว่าโอเคขึ้นค่ะ ตัว long call นี้กลับมาบวกอีกแล้วนะคะ ตอนแรกบวกไปตั้งหลายพันนะแต่เราปิดไม่ได้ไงเดี๋ยวความเสี่ยงมันจะ ขึ้นนะคะก็ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากยังเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิป tfex ทั้ง 2 อันไปดูกันได้นะคะ เพราะว่าเพิ่งทำใหม่มาให้เลย ในเรื่อง ออปชันเนี่ย เดี๋ยวก็จะทยอยทำตามออกมา ตอนแรกอยากจะทำ tfex ก่อน เพราะว่า ออปชันมันจะซับซ้อนมากกว่า ก็คืออยากจะให้ปูพื้นมาจาก tfex ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไป ออปชันกันต่อนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ได้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ